ทุเรียนจ้า ทุเรียน69 บาทเลยนะจ๊ะกรอบนอกนุ่มในเลยจ้า
ทุเรียนไหมครับ หวานหอมอร่อยมากเลยครับ แกะสด
โห ทุเรียน69 บาท ซื้อไปฝากแม่ดีกว่า ซื้อทุเรียนค่ะ
ทุเรียนเอาลูกไหนดีจ้า
ราคาตามป้ายเลยนะครับ
นี่เอาลูกนี้เลยไหมคะ สุกกำลังดีเลย
งั้นเอาลูกนี้เลยก็ได้ค่ะ
ได้จ้า
แกะเลยไหมครับ
แกะได้เลยค่ะ
3 กิโลนะ
มาแม่ เฮ้ยคุณ อย่าจิ้มนะครับ จิ้มแล้วต้องซื้อนะ
เหรอคะ งั้นคิดเงินเลยก็ได้ค่ะ ลูกนี้เท่าไหร่คะ
คูนะจ๊ะ3 โล 540 บาทจ้า
ฮะ กี่บาทนะคะ
540 บาทไงคุณ
เดี๋ยวนะคะ ทำไมแพงจังคะ ทุเรียน3 กิโลไม่น่าจะถึง540นะคะ ไหนบอกว่าคิดราคาตามป้ายไงคะ
ก็นี่ไงคะราคาตามป้ายทุเรียนหมอนทองโลละ180 บาท
อ้าว แล้วทำไมป้ายหน้าร้านเคนบอกว่า69 บาทล่ะคะ
ทุเรียน69 บาทนะมันชื่อร้านฉัน
อ้าวคุณทำแบบนี้คนอื่นเขาเข้าใจผิดหมดสิคะ
นี่คุณชื่อร้านฉันนะฉันจะตั้งอะไรก็ได้
ก็จริงอยู่ค่ะว่านี่ร้านคุณ แต่ทำแบบนี้มันไม่ถูกนะคะ ทำแบบนี้หลอกลวงผู้บริโภคชัดๆเลยนะคะ งั้นฉันไม่เอาแล้วค่ะ
อ้าวนี่คุณ ผมแกะไปแล้วเนี่ย มาหลอกให้แกะแล้วก็ไม่ซื้อเหรอ
เอ้า ก็ชื่อร้านคุณทำฉันเข้าใจผิด แล้วยังจะให้ฉันซื้อทุเรียนอยู่เหรอคะ
เนี่ยคนก็มีแต่คุณนั่นแหละที่มีปัญหาคนอื่นเขาไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลย
งั้นก็ได้ค่ะ ไม่ต้องแกะแล้วค่ะ นี่ค่ะ หลอกขายแล้วยังจะมาบังคับซื้ออีก
ได้ของแล้วก็รีบๆไปขวางหน้าร้าน
เอาไปเงินทอน
โห พอได้เงินแล้วก็ไล่เลยนะคะ พูดจาแย่ๆแบบนี้ฉันประจานแน่
เอาเลยเอาเลยจะทำอะไรก็ทำ
ได้
ถ่ายเลยนะคะถ่ายเลยร้านเราจะได้ดังๆนะพ่อ
ลูกค้าจะได้เยอะๆอ่ะถ่ายดีๆเลยนะถ่ายดีๆเลย ถ่ายเสร็จก็รีบไปเลยไป
ร้านแบบนี้ฉันเสียเงินซื้อครั้งเดียวละค่ะ
ไม่ง้อหรอกลูกค้าแบบเนี้ย
ไปไปเลยไป
มีความผิดเกี่ยวกับการฉ้อโกงผู้บริโภค ใครถูก ผู้บริโภค ใครผิด ผู้จำหน่าย
เหตุผล ผู้จำหน่ายให้ความเท็จต่อผู้บริโภคโดยการเขียนป้ายบอกราคา แต่เวลาคิดราคาจริงคิดราคาที่ไม่ตรงกับราคาที่เขียนขึ้นไว้หน้าร้าน จึงมีความผิดตามมาตรา 341
มาตรา 341 ผู้ใดโดยทุจริต หลอกลวงผู้อื่นด้วยการแสดงข้อความอันเป็นเท็จ หรือปกปิดข้อความจริงซึ่งควรบอกให้แจ้ง และโดยการหลอกลวงดังว่านั้น ได้ไปซึ่งทรัพย์สินจากผู้ถูกหลอกลวงหรือบุคคลที่สาม หรือทำให้ผู้ถูกหลอกลวงหรือบุคคลที่สามทำ ถอน หรือทำลายเอกสารสิทธิ ผู้นั้นกระทำความผิดฐานฉ้อโกง ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ